นะครับหลังจากสภาปฏิรูปแห่งชาติสภานิติบัญญัติแห่งชาติและคณะรัฐมนตรีได้ส่งข้อเสนอเพื่อประกอบการยกร่างรัฐธรรมนูญแล้วการทำงานของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็จะเข้าสู่กำหนดการเนื้อหาแบบรายมาตราเพื่อที่จะจัดทำร่างรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จตามกรอบเวลาครับ ความคืบหน้าการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรขณะนี้อยู่ในช่วงเวลาการยกร่างรายมาตราเบื้องต้นหลังจากได้รับข้อเสนอจากฝ่ายต่างๆที่ดำเนินการโดยอนุกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญก่อนจะส่งให้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพิจารณารายละเอียดในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้เพื่อพิจารณาเนื้อหารายมาตราและจะทำร่างให้เสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนตามกรอบเวลาที่ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหลังจากได้รับข้อเสนอแนะจากสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปช.หลังจากนี้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะเสนอร่างที่จัดทำเสร็จแล้วต่อสปช.พิจารณาภายใน สิบ วันและสามารถขอแก้ไขเพิ่มเติมได้ภายใน สามสิบ วันหลังจากที่มีการประชุมพิจารณาเบื้องต้นแล้ว ซึ่งคณะรัฐมนตรีและคณะรักษาความสงบแห่งชาติก็สามารถยื่นคำขอแก้ไขเพิ่มเติมภายใน สามสิบ วันนับแต่ได้รับร่างรัฐธรรมนูญเช่นกันโดยกรอบเวลาการขอแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมจะเสร็จสิ้นในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ในขั้นต่อมานะครับคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็จะพิจารณาคำขอแก้ไขเพิ่มเติมและแก้ไขปรับปรุงร่างรัฐธรรมนูญตามที่เห็นสมควรให้แล้วเสร็จภายใน หกสิบ วันหรือภายในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเพื่อเสนอร่างที่แก้ไขปรับปรุงแล้วให้สปช.มีมติเห็นชอบหรือไม่ภายใน สิบห้า วันหรือว่าภายในวันที่ หก สิงหาคมที่สปช.จะต้องให้มติชัดเจนว่าเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญหรือไม่ ซึ่งหากมีมติเห็นชอบประธานสปช.จะนำร่างขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมภายใน สามสิบ วันหรือภายในวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อส่งลงพระปรมาภิไธยและให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาบังคับใช้ต่อไป ทั้งนี้กรอบเวลาที่กำหนดขึ้นมาข้างต้นอาจจะต้องล่าช้าออกไปอีกหากคสช.มีแนวทางเห็นชอบให้ทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก่อนจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเพื่อให้รัฐธรรมนูญมีความยึดโยงกับประชาชน และแม้ว่ากรอบเวลาการยกร่างจะเสร็จสิ้นและประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในเดือนกันยายนแต่ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถจัดการเลือกตั้งได้ทันทีนะครับเนื่องจากต้องมีการออกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งขึ้นมาอีกคาดว่าจะสามารถจัดการเลือกตั้งได้ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ